เราข้ามไปที่เทนนิสแคล-คอมพ์กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้นพวรรณ เลิศชีวกานต์โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะคู่แข่งเข้าสู่รอบสองได้สำเร็จครับการแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิงรายการสิงห์แคล-คอมพ์ แอนด์ เอ็กซ์ วาย แซด Pro Circuit นะครับที่สนามทูอารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันรอบแรกนพวรรณ เลิศชีวกานต์จากไทยใช้เวลาเพียง ห้าสิบสี่ นาทีนะครับเอาชนะมาต้าไพกิน่าจากรัสเซียไปขาดรอยสกอร์ หกสอง หกศูนย์ นะครับผ่านเข้ารอบไปเจอกับลีเปยชีจากไต้หวันส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจวรัญญาวงเทียนชัยเอาชนะนาตาลิจ้าคอสติกจากเซอร์เบียสองเซตรวดนะครับสกอร์ เจ็ดหก และ สี่ศูนย์ แต่ว่าคอสติกขอถอนตัวเพราะว่าบาดเจ็บส่วนบุญยวีธรรมชัยวัฒนะนะครับชนะกมลวันบัวแย้มสองต่อหนึ่งเซต สี่หก เจ็ดห้า หกหนึ่ง นะครับครบรุ่งผลิพืชชนะลูเจียชิจากจีนไปสองต่อหนึ่งเซต หกสาม สี่หก และ หกสอง ส่วนโปรแกรมวันนี้จะเริ่มแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาประเภทหญิงเดี่ยวรอบสองนะครับตามมาด้วยหญิงคู่รอบก่อนรองชนะเลิศในช่วงบ่ายนะครับ